สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยช่อง ยี่สิบสี่ ทู โฟร์ ยู ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนิน ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณ คุณสมหมายสกุลเมตตาพร้อมทีมงานกลุ่มพลังใหม่ก็ช่วยกันประกบคู่มวยไว้ล่าสุดตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งเพชรวังหินไทยบิดยิมเจอกับมงคลชัยเกียรติกาเซมที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ คู่ที่สองเสือสยามแก้วสำลิดเจอกับกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ใส่กันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ คู่ที่สามคู่รองน้องคู่เอกยอดทองไทยสสมหมายเจอกับแก้วกังวานสอำนวยเดชที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ คู่ที่สี่คู่เอกประจำวันนี้ครับชาติมังกรชห้าพยัคฆ์เจอกับชาติชนินนายกจอยปราจีนที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ ครับเช่นเคยครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพลังใหม่ทั้งสี่คู่หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวทีหมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไวสนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง เพชรวังหินไทยบิดยิม เจอกับมงคลชัยเกียรติกาเซมพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ เพชรวังหิน ไทยบิดยิมหรือว่าเพชรวังหินเคซ่ายิมตัวเดียวกันครับอายุสิบหกจากร้อยเอ็ดก็ซ้อมที่ไทยบิดยิมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหกกิโลกรัมชกมาสี่สิบกว่าครั้งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมเชิงได้ปลายมั่นคงครับ ฟอร์ม ล่าสุดก็มีชนะน็อกยกหนึ่งแมสซี่เกียรติอำนาจที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ชนะคะแนนเพชรนาคา พันอิตยิมที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมปีหกแปดที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินมงคลชัยเกียรติกาเซมอายุสิบเจ็ดจากพัทลุง ซ้อมที่เกียรติกาเซมจังหวัดพัทลุงครับ ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมชกมาสามสิบกว่าครั้งนะครับเป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงได้ แต่ว่าปลายมีแผ่วมียุบครับ สามครั้งล่าสุดก็มีแพ้คะแนนลมอีสานพยัคฆ์ภูหลวง ที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ชนะน็อกยกหนึ่งขออภัยครับชนะน็อกยกสอง เก้าพยัคฆ์ พี เอส อาร์ มวยไทย ที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ ล่าสุดชนะคะแนนหยกเหนือมานพมวยไทยยิมที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ แดงเพชรวังหินไทยบิดยิมอายุสิบหกเป็นรุ่นน้องหนึ่งปีครับเป็นมวยซ้ายเหลี่ยมเชิงดีครับ ส่วนน้ำเงินมงคลชัยเกียรติกาเซมรุ่นพี่ได้สูงได้ลอยเวทปล่อยๆก็มากกว่าหนึ่งโล นะครับเป็นมวยขวากระดูกมวยเป็นรองนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า แดงเพชรบางหินไทยบิดยิมครับจะใส่เหลี่ยมมวยทางซ้ายดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงจะเบียดเอาชนะ มงคลชัยเกียรติกาเซมได้ท้ายๆครับคู่นี้ผมให้แดงเพชรวังหินไทยบิดยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สองกันเลยครับเสือสยามแก้วสำริดเจอกับคู่ปรับเก่ากำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ใส่กันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ เสือสยามแก้วสำริดอายุสิบแปดจากมหาสารคามก็ซ้อมที่แก้วสำริด ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสี่กิโลกรัมชกมาหกสิบกว่าครั้ง เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับได้เดินเป็นครับห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังนี่มีแพ้น็อกยกสองเสือขาวสอนรุมนที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะคะแนนรณชัยวินอุบลที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดแพ้คะแนนกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้คู่ชกวันนี้ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายน ที่ผ่านมานี่เองครับ ส่วนคู่ชกทางด้าน มุมน้ำเงินก็เป็นกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้อายุสิบหกครับจากสระแก้ว ซ้อมที่สวนอาหารปีกไม้จังหวัดสระบุรีครับ ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆนี้หกสิบสี่ชกมาแล้วห้าสิบกว่าครั้งนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนอกได้ในดีเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรง ฟอร์มสามครั้งหลังนี่มีชนะคะแนนฤทธิ์ไกรลบเฟียสปทุมที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะน็อกยกหนึ่งสิงห์พยัคฆ์สิงห์อาชาที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดกันนี่แหละครับชนะคะแนนเสือสยามแก้วสำริดที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนปีหกแปดชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ครับ ใน รายการศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับรูปเกมที่เจอกันก็เป็นซ้ายกับขวา เสือสยามนี่ดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายส่วนกำปั้นทองนี่เดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาแลกเตะแลกเข่ากันดุเดือดพลิกไปพลิกมา จบยกห้ากรรมการ ชูมือให้ทางด้านกำปั้นทองชนะลงมา แบบคาใจของฝ่ายเสือสยามจึงต้องมีวันนี้ครับ ไม่ต้องรอนานครับมีวันนี้ไม่ต้องรอนานนะครับสำหรับตัวผมมองว่าเสือสยามวันนี้ออกซ้ายเยอะๆนะครับไม่ถอยมากจนเกินไป ดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายยาวๆจะเบียดเอาชนะกำปั้นทอง ล้างตาได้สำเร็จนะครับ คู่นี้ผมให้แดงครับเสือสยามแก้วสำริดเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สามคู่รองครับ ยอดทองไทยสอสมหมาย เจอกับ แก้วกังวานสออำนวยเดชพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ ยอดทองไทยสอสมหมายยอดทองไทยปอเตรกุลอายุสามสิบสองจากพัทลุงครับก็ซ้อมที่สอสมหมายบางกะปิ ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสามครึ่งนะครับก็ชกมาไม่ต่ำ กว่าร้อยนะครับ เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านฉลาดรวดเร็วจุกจิกชกยากครับเก๋าเกม แต่ว่าฟอร์มการชกยังอยู่ในช่วงขาลงครับห้าไฟหลังนี่ชนะหนึ่งแพ้สี่ สามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะคะแนนบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับล้างตาได้ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดก็แพ้คะแนนเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินที่วันลุมพินีครับ ครับส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินแก้วกังวานสออำนวยเดชหรือว่าแก้วกังวานพริววายโยอายุสามสิบจากนครราชสีมาครับ ก็มาซ้อมที่ทีเด็ดเก้าเก้าของเฮียตีนะครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสี่กิโลกรัมชกมาไม่ต่ำกว่าร้อยนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีดักสัตว์แข้งเตะซ้ายต่อยซ้าย อาวุธหลากหลายปลายมั่นคงแต่ว่า หยุดไปนานหลายเดือน ก็เกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวครับ กลับมาภาคนี้ไปซ้อมที่ทีเด็ดเก้าเก้าอย่างที่บอกนะครับ ล่าสุด ไปชกที่กัมพูชามาครับ ก็เอาชนะคะแนนกาก้าแปะมินบุรีเมื่อวันที่สิบสามเมษายนปีหกแปดที่ผ่านมานี่เองครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ทั้งคู่นี้เคยใช้บริการกันมาสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมปีหกห้าที่ลุมพินีพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เท่ากัน เป็นทางฝ่ายแก้วกังวานเอาชนะคะแนนมาได้ก่อน ครั้งที่สองเมื่อสิบสองธันวาคมปีหกหกครับในรายการมวยดีวิถีไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ก็เป็นทางฝ่ายของ แก้วกังวานครับย้ำแค้นเอาชนะ ชนะน็อกได้นะครับชนะน็อกยกที่สี่มาได้เป็น สองศูนย์ นะครับ วันนี้มาเจอกันเป็นครั้งที่สามในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ ซ้ายเจอซ้ายเก๋าเจอเก๋านะครับยอดทองไทยอายุสามสิบสองเป็นรุ่นพี่สองปี ต้นๆน่าจะทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าปลายๆผมมองว่าแก้วกังวาน สออำนวยเดชครับจะอาศัยสภาพร่างกายที่มั่นคงกว่า จะเบียดเอาชนะรุ่นพี่ยอดทองไทยทำแฮตทริกได้เป็น สามศูนย์ ครับ ผมให้น้ำเงินครับแก้วกังวานสออำนวยเดชเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาวครับ มาถึงคู่สี่ครับคู่เอกประจำวันนี้ชาติมังกรชห้าพยัคฆ์เจอกับชาติชนิน นายกจอยปราจีนที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ ชาติมังกรชห้าพยัคฆ์อายุยี่สิบสี่จากศรีสะเกษก็ซ้อมที่ชห้าพยัคฆ์ครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าน้ำหนักปล่อยๆหกสิบห้ากิโลกรัมชกมาร้อยกว่าครั้ง เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกมศอกคมบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรง ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังมีชนะน็อกยกสาม สองคมสสมหมายแล้วก็มาแพ้คะแนนฤทธิเดชสสมหมายที่ ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดเอาชนะน็อกยกห้าลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินชาติชนินนายกจอยปราจีนอายุยี่สิบจากนครราชสีมา ซ้อมที่ พี เค สัญชัยครับ ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามน้ำหนักปล่อยๆหกสิบแปดกิโลกรัมชกมาร้อยกว่าครั้งก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกมจุกจิกชกยากนะครับ หายไปนานครับประมาณ ประมาณหนึ่งปีนะครับล่าสุดกลับเข้ากรุงมาอีกครั้งก็มาแพ้คะแนนเด่นพยัคฆ์สสมหมาย ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมปีหกแปดที่ผ่านมานี่เองครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ ชาติมังกรชห้าพยัคฆ์อายุยี่สิบสี่เป็นรุ่นพี่สี่ปีกระดูกดีกว่าแต่ว่าเสียเปรียบส่วนสูงนะครับแถมด้วยน้ำหนักปล่อยๆก็น้อยกว่าถึงสามโลครับ ส่วนน้ำเงินชาติชนินนายกจอยปราจีนรุ่นน้องได้สูงได้ลอยเวทไปปล่อยมากกว่าสามโลอย่างที่บอก เหลี่ยมมวยจัดจ้านครับดักสัตว์แข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายรอโต้รอบวกนะครับไม่ปะทะด้วยเพราะว่าสภาพร่างกายนี้เป็นรองนะครับ เพราะว่าหยุดไปนานนั่นเอง ส่วนตัวผมมองว่าต้นๆเป็นของชาติชนินครับแต่ว่าปลายๆชาติมังกรจะอาศัยสภาพร่างกายที่ดีกว่าเร่งเครื่องเบียดแซงเอาชนะรุ่นน้องชาติชนิน นายกจอยปราจีนได้ท้ายๆครับคู่นี้ผมให้แดงชาติมังกรชห้าพยัคฆ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพลังใหม่ทั้งสี่คู่ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอการแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลาอย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันพุธนี้ คู่ที่หนึ่งผมให้แดงครับเพชรวังหินไทยบิดยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว หนักแรงได้ปลายมั่นคง คู่ที่สองให้แดงเสือสยามแก้วสำริดเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาว ซ้ายผ่านตลอดซ้ายยาวไป คู่ที่สามให้น้ำเงินแก้วกังวาน สออำนวยเดชเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว ซ้ายผ่านตลอดซ้ายยาวไปใส่สกอร์ สามศูนย์ คู่ที่สี่ให้แดงชาติมังกรชห้าพยัคฆ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว ทั้งสดทั้งเก๋าเอาอยู่ครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างถ้าเห็นด้วยก็ตามกันไปครับแต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับขอบคุณทุกการติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ